ว
ช่วยด้วย
นกเต็มหมู่บ้าน นกเต็มหมู่บ้าน นกเต็มหมู่บ้าน
ด้วยอ๋อหนีก่อนหนีนกก่อน
นกเต็มหมู่บ้าน
ไปด้วยไปด้วยขึ้นไม่ได้เลย
นกเต็มหมู่บ้านในคุกก็มี
อ๋อเหรอ โอ้ดูดิแครอทพี่ ว้าวว้าว
นกเต็มหมู่บ้าน
ว้าวว้าวว้าวมาแล้ว
อีแดงไข่อะไร
ไข่อะไรอะถือไข่อะไรไข่นกเหรอ
มันไข่นกไง
โอ้ แล้วพี่ให้อาหารอ่ะ
เออนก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  นี่นกมาเต็มเลย พี่มิกกี้นกมาเต็มหมู่บ้านเลยใช่ไหมตอนนี้
ก็สีเขียวเลยน่ารัก
เฮ้ยตัวสีเขียวมันสีสวยนะน่ารักอ่ะ
ใช่อุ้ยดูดิดูนกมันตามพี่ไป
เฮ้ยมันมาเต็มเลย มันมาเต็มเลยพี่มิกกี้
รอมันก่อนมานี่เร็วนี่
พี่มิกกี้นกมาเต็มหมู่บ้าน
นี่เนี่ย
พี่มิกกี้บอกว่านกเต็มหมู่บ้านค่ะ
อ่ะ โอ้เต็มไปหมดเลยเนี่ยแล้วเราจะเลี้ยงมันหมดเหรอนะอ่ะรีบให้อาหารมันแล้วเอา seed มาเอา seed ให้เอา seed ไหม โอ้โห
นกเต็มหมู่บ้านไหม
โอ้
นกเต็ม
โหเยอะไปหมดเลย
พี่มิกกี้มาดูนี่เลยคุกที่เราแบบว่า
ได้เลย ไอ้มันคุกสตีฟนี่
ดูดิ
โอ้ นี่มันคุกสตีฟใช่ปะ
ใช่
สตีฟพ้นโทษแล้ว อี สตีฟเป็นคนดีแล้วกลับใจไปปลูกผักแล้ว แล้วหมูมันกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้หรอกนะว่าหมูมันกินแครอท
เอาเหรอลองนะ มันจะกินแครอทเหรอ หมูกินแครอทใช่ไหม
ใช่
เออจริงด้วยอุ้ย baby หมูต้องมี baby ได้เลยอ่ะอุ้ยแล้วลิ้นหมูกินแครอท
สตีฟถ้านายเป็นคนดีแล้วนายต้องเปลี่ยนชุดให้เป็นคนนะ
อยากเห็น baby อะของหมูอะ
สตีฟเอาไปเพชรของนาย
ขอชุดหน่อย
สตีฟลองดูดิลองดูในกระเป๋านายดิ
กลับตัวเป็นคนดีแล้วเหรอ เอาชุดดิให้ลาลินเลือกดีกว่า
ได้ เออเอาแบบว่าชุดอะไรก็ได้นะเอาชุดอะไรก็ได้นะสตีฟอะ
ใช่ไหม
ไม่เอาไว้สำหรับเหมาะว่ายน้ำหาชุดอะไรก็ได้นะมาใส่
มานี่ดีกว่าเท่ดิ เป็นคนดีละ
สตีฟรู้ป่าวว่านกเป็นหมู่บ้านใช่ไหม
เมื่อกี้พี่อะให้อาหารหมูด้วยแครอทแหละที่ลินบอกว่าหมูอะ มันกินแครอทพี่อยากเห็น baby ของหมูจังเลย ต้องน่ารักแน่เลยอะลินคาบหมูให้สองตัวสิ
ยังเห็น ได้เลย
คาบตรงนู้นนี่แหละ
รู้ป่าวว่าแบบว่าไข่มีไข่มีแบบว่าห่างคือไข่หมู
ไข่ไข่นี่หางก็คือไข่หมู
นี่เอาไป
อุ้ยอันนี้หมูหมูหมูส้มเหรอ
ใช่
อ๋อลูกก็ต้องมีลูกนะนี่หัวใจขึ้นยังอุ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มองนกเต็มหมู่บ้านเลยอ่ะดูดิ
ว้าว
น่ารักกันลูกอ่ะ
อุ้ยหมู baby ดูดิเห็นไหม
เฮ้ยอะไรค่ะ
ว้าวหมู baby หมูน้อย
ที่ปิงกี้หนูอยากเห็นว่าหมีใช่ไหมมันจะมีแบบว่าลูกเป็นยังไงอ่ะ
หมีกินอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราไม่เคยลองอ่ะเราไม่ลองหมี
ใช่ เหรอหมีกินอะไรหมีกินอะไร
ไม่รู้
หมีกินอืมกินแตงโมไหม
ไม่ใช่พี่ปิงกี้หนูอยากลองสิ่งแรกคือ
หมีกินขนมปัง
สตีฟนายฉันอยากลองตัวนี้อ่ะ
อันนี้มันกินฟางนะโอ้นี่ก็ได้กินแครอทไปด้วย
เอาไปอีกตัว
ไอ้ตัวมันจะได้มีลูกแล้ว
พี่ปิงกี้อีกตัว
โอเคหมีต้องอันนี้กวางมันกินแครอทด้วย ต้องกินต่อ
เฮ้ย baby น่ารักอ่ะ
baby อะไรอ่ะ
baby
หมูหรือกวางกวางมันไม่มี baby ให้เลย